พอเหมือนพอหนังเนี่ยพอย้อนเข้าไป เพราะฉะนั้นเจ้านายฝ่ายเหนือเองปะท้องมันมีคนกล้า เก่งเหลือขนาดไปไหนเนี่ยขยมตัวก้นอ่ะบวชตัวอะครับกล้าเตียวไปจากเชียงใหม่ไปพะเยาเนี่ยครับผมจดบ่ให้บ่ดีเนี่ยกล้าบวชเนนตัวตางไม่ได้ผมนับยังหมดนะแค่สิบกว่าบ้านเนี่ยนะครับ ได้ไปอยู่ ร้อยไปกล้าเนนนะครับ ตุเจ้านี่ได้ประมาณ สาว จากเชียงใหม่ข้ามไป พะเยานี่ยับนับยังสุดเลย หมายความว่าครูบานั่งปบก่อลูกมาครูบานั่งปบก่อลูกมาเอาหลานมาไข่บวชเป็นศาลาเป็นนั่นเป็นนี่มาบวชบวชแล้วเดียวตัวก้นน่ะขึ้นภาพนะครับ ผมอ่านให้ฟังบนเดี๋ยวท่านพระครูบนเก่งบนของเนี่ยแต่ผมวัดจ้างแต่ผมจดไว้ว่าคนมันอย่างนักแต่นักว่า คณะที่ครูบาข้ามไปจะไปแปลงวัดพะเยานี่นะครับ เปิ้นบอกว่า คณะยามนั่นหมู่คนตั้งหลายตึงยิงตึงใจเมี่ยวป่องต้องสู้ มิละคุขมุหลงลู่มาม่านมอนไทยละว่ามาทำบุญแก่เถนท่านพระบอกขาดเอื้อวันไป คุณเน้นเห็นพระก็มีใจใส่ไหลมาตามจุวันจองจอง คนตอยนะครับแล้วก็ลากรถ เอาเจือกอะตะกี้ถามท่านพระครูมันบอกว่าคนแต่ก่อนมีผ้าสวายแรง ผ้าที่เป็นเอาปาดสบายเนี่ย ตัดดีลากรถเนี่ยเป็นเอาผ้าเนี่ยมา มัดมัดด้วยกันลากรถ เพื่อจะขึ้นที่ดอยสะเก็ดที่ขี่รถก็ลากรถพอป้นจากดอยสะเก็ดดีลากรถมาได้ก็หาม เพิ่นบอกว่า กำเดียวขึ้นบกกำเดียวก็ตกน้ำเตียวไปจนถึงพะเยา ถามว่าโอ้คนมาบารมีใหญ่โตอีลำเหลือ ก็เลยอยากจะบอกคือว่าณวันนั้นน่ะต้น ประมาณ สองพันสี่ร้อย ปลายๆครูบายังน้อยอยู่เนี่ยและช่วงนั้นนะครับพี่น้องทั้งหลายผมอยากพูดอย่างที่อาจารย์ปรเมศว่าคนก็เลยมองว่าเปิ้นเป็นขบฏ ก็เพราะว่าคนศรัทธามันนักแก่ แต่สถานการณ์ทางบ้านเมืองมันก็มีกบฏเงี้ยวกบฏพญาภาพที่เรื่องเปิ้นเก็บมาก เก็บภาษีมากเก็บภาษีเมี่ยงที่สันทราย พอประกองสันทรายเนี่ยมาเก็บหมากพวกเจ้านายฝ่ายต่างๆมาเก็บก้าหมากแปลงเจ้าสันทรายก็บอกเปิงใจปากันมาสู้มาฮบกันที่แถวบ้านหนองเซ้งตีนขัว ตายกันไปจัดลายเหมือนกันก็มีกบฏแล้วก็มีกบฏในเมืองฝางคุณแหม อันนี้เราเล่าหันบรรยากาศมาได้นะครับว่าครูบามาได้เป็นแต่ว่า เป็น สถานการณ์มันพร้อมนะครับผมจดมาก็พอมาได้เดี๋ยวเพื่อจะปูทางฮือวัดจะได้หัน คณะที่เมืองเขมรมีกบฏเสียมาลาดกบฏนั่นกบฏนี่ สาเกียรติโง่งกบฏเคียงแก้วแต่มาภาคเหนือเนี่ยนะครับ เล่าฮือหันว่าบ้านเมืองตอนนั้นมันบ่ม่วน กบฏพญาภาพเรื่องภาษีมากกบฏพญาไซอันนี้ตำบลแม่สาวเมืองฝาง ก็ลู่จะเข้ามา ไล่เจ้านายทางภาคกลาง แล้วมีกบฏสร้างจื่นบ้านสันปูเลยเมืองฝั่งแหมพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้าช่วงนี้มันมีความห้อนให้นะครับ แล้วก็ท้ายสุดคือกบฏเงี้ยวจนถึง ตั้งกลางนี่ทรง ทหารเป็นกองร้อยกองร้อยเตวมาอุตรดิตถ์ลงมาเขาพลึงมาปราบที่เมืองแปะ อันนี้เล่าให้หันบรรยากาศสักหน่อยหนึ่งก็เลยอยากจะบอกว่า ครูบาเจ้าเนี่ยเปิ้นไม่ได้เป็นกบฏแต่ว่าถามว่าเปิ้นบ่อยากหันความที่ทำลายความเมตตา แม่แต่พ่อแม่เปิ้น เปิ้นก็ยังคิดขบฏขบฏนี่หมายความว่าลุกมาเปลี่ยน พ่อเอาป่าไปขังไว้ เกิดมามาหันป่าอยู่ในโอ่งเนี่ยถ้าเป็นเฮาเนี่ยเฮาก็จะได้กินห่อนึ่งสักกำนี่แหละเฮาก็ผมว่าอย่างแล้วเนาะ เพราะว่าเออเดี๋ยวก็จะได้กินห่อนึ่งแล้วเดี๋ยวได้กินแกงป่าแล้วแต่ครูบาเอาป่าไปปล่อย เนี่ยครับความคิดที่มันบอกว่าเคร่งครัดกับความดี เคร่งครัดกับธรรมะถึงแม้จะตัวน้อยเป็นละอ่อนเป็นลูกก็พร้อมที่จะทำเรื่องดีๆอันนี้สาระของเปิ้ล แล้วก็ที่ผมบอกตะกี้ว่าเปิ้ลมาใจคนของบ้านปางเปิ้ลมาใจคนของเมืองลี่ ตั้งแต่เป็นตู้สร้างวัดวัดแรกเสร็จหลังจากนั้น ขึ้นว่านั่งนักครับ ป้อมมีวางได้จำพรรษาแล้ววัดนี่วัดนั่นนิมนต์ต่อแล้ววัดนี่นี่นิมนต์ต่อ ถามว่าวัดทั่วภาคเหนือแม่นหมดอ่ะคนเดียวตัวก้นหมดอ่ะ ถามว่าเมื่อครูบาถูกตั้งคดีเนี่ย ยังเฮาเฮาก็จ๋าว่าเนาะอาจารย์สุรชัย ยังไปผมเป็นลูกศิษย์มาว่าไผ่เนี่ยคือครูบาพอนะบ่าหาเอาสายแน่เนี่ย ยังอี้มันเกิดขึ้นทั่ว ตึงหมู่เงี้ยวหมู่ม่านหมู่ปะลองต้องสู้เวลาเกิดเหตุการณ์นี้เปิ้นก็บ่เปิงใจ เพราะนั้นผมอาจจะอู้สั้นลงเพียงคำว่าที่อาจารย์ว่าครูบาเป็นขบฏจริงหรือ สถานการณ์มันเป็นแต่เปิ้นไม่ได้เป็น เปิ้นเป็นคนผูกใจคือคนฮักกันเมตตากันบ่าเอาบ่าหันแก้ตัว เวลาเปิ้นเตียวนะครับในหนังสือนี่ครับของท่านพระครูมันมีถ้าใครได้อ่านเดี๋ยวจะได้อ่านนะครับ กาเตียวไปพะเยานี่เวลาเปิ้นตานร้อยรูปีเปิ้นก่อคือวัดนี้ แล้วปกติเตียวต่อ เอาไปเรื่อยวัดหนึ่ง ก็เอาเงินเอาคำหมดเนี่ยมาได้เอาเข้ากระเป๋าเอาคือวัดต่อวัดวัดต่อวัด อันนี้หันความยิ่งใหญ่ของเปิ้นเนาะ เป็นสู้เจ้าสากล ก็เลยว่าผมอยากจะบอกว่าหนึ่งมันห่วงเวลามันเหมาะสมัยปีนั่น และอันที่สองที่เขาอาจจะคิดเรื่องนี้เนี่ยก็เพราะท่าทีครูบาเป็นท่าทีของคนเชื่อมั่นในตัวเก่า อันใดถูกต้องทำนองคลองธรรมเปิ้นก็บอกฟังอ่ะ กฎหมายก็จ้างอายังก็จ้างมันสำคัญเต้าที่ กูไข่บวชคือเปิ้นอ่ะลูกหลานมันมาแม่แต่ตุลุงแก้ววัดวังไฮนะครับผมไปสัมภาษณ์ก่อนเปิ้นตายเนี่ย เวลาเปิ้นมาบูรณะวัดกูละมักเนี่ย คนบ้าน วังม่วงวังไฮสี่คนไปบวชที่วัด นะครับที่วัดกุลมักลักษณะอย่างอี้นะครับเป็นลักษณะที่คนล้านนาเฮาศรัทธาเปิ่นตึงยิงตึงใจคนหนุ่มคนเฒ่าอย่างที่ท่านมาวันเนี้ย คนที่บ่ได้มานะครับแต่ว่าผมไปสัมภาษณ์เพิ่นบอกว่า ท่านอาจารย์บัดเดี๋ยวนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่เปิ้นจะตานผ้าป่าฮือครูบามใช่กะ คนนี่เก็บสตางค์ไว้ท่าแล้วต่ำปาซางเนี่ยเก็บสตางค์เพื่อจะมาทำบุญในความเชื่อมั่นในตนบุญเนี่ย ตนบุญนะพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดจนถึงสองพันห้าร้อยห้าสิบสามยังอยู่ในหัวใจ คนละปูนเจียงใหม่เจียงไฮ้พะเยาหมด เฮาเป็นคนละปูนถ้าไปเอวพะเยานะครับพี่น้องจะหันว่าป่าเวณีเกี่ยวกับครูบามีกู้วัด เปิ้นทำบุญทำทานช่วงงานครูบาอย่างเฮาเดี๋ยวลองไปพอนะครับ เจียงไฮ้พะเยาเปิ้นเนี่ยกันเหมือนกัน จะมีกับเฮาอันนี้ผมก็ขอ เกริ่นนำว่า ชีวิตครูบาเป็นชีวิตเคารพธรรมศรัทธาต่อพระธรรม มั่นใจในพระธรรมและอยากจะเอาธรรมะเนี่ยให้เจ้าบ้านเอาไว้ในใจ อันที่สอง ตัวเปิ้นเป็นตู้เจ้าสากลที่บ่สังกัดวัดบ่สังกัดวา อันที่สามเปิ้นเป็นนักประสาน ครูบาจะมีคนจีนปอกก้าเงี้ยวอย่างท่าเกิดหอมบุญนะครับ ปัจจัยก้าเป็นของคนยองเป็นคนคนลี่ไผ่อยู่ที่ไหนก็ได้สามารถมาสนับสนุน ค้ำจูป่ารมีเปิ้น เพราะนั้นบรรยากาศนี่อาจจะเป็นบรรยากาศช่วงนั้นแต่ถามว่าเลิกไปกว่านี้ตอนเปิ้นเป็นตู้เป็นเจ้านี่เดี๋ยวให้พระครูให้จะได้เพิ่มครับครับ นี่ก็เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมก็ขอบคุณอาจารย์นุพรในรอบแรกนะครับนี่รอบแรกก็ได้ให้เขาฉายภาพครูบาทำให้เขาหันภาพ ความเป็นตนบุญความยิ่งใหญ่ของครูบาว่า บอกว่าทุกชั้นทุกเผ่า มัน เป็นเคารพนับถือนะครับ ในยุคการเปลี่ยนแปลงการปกครองในยุคนั้นพอในเรื่องของตั้งการเมืองนะฮะตั้งฝ่ายปกครองนะเข้ามานะครับ ก็ทำให้ครูบายุ่งยากในการดำรงชีวิตดำรงตนอย่างที่ วี ที อาร์ ว่าตะกี้นะครับในฝ่ายของสงฆ์ ในฝ่ายของสงฆ์ก็มีเหมือนกันครับมีการเปลี่ยนระเบียบคณะสงฆ์มาทันทีเกยห้องตุห้องตุเจ้าครูบาเจ้า เนาะแต่ก่อนแม่นะมันต้องมาเปลี่ยนพระครูต้องเป็นท่านเจ้าคุณ มันเริ่มเปลี่ยนในยุคนั้นนะครูบาพอเปลี่ยนในยุคนั้นครูบาก็เป็นตุเจ้าบ้านป่าบ้านนอกนะครับถามว่าระเบียบของสงฆ์สมัยนั้นปิกมาเนี่ย แต่แต่นี่ครูบาตั้งใจจะจะดื้อก่อนหรือว่าข้าวสารมาถึง นะหรือว่าตุเจ้าสมัยนั้นเป็นกึดจะใดครูบามีอำนาจนักขนาดไหนเพราะว่าเขาหันว่า ถ้าเขาไล่ประวัติแม้แต่วัดพระธาตุหริภุญชัยในยุคที่การเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับเปิดได้ส่งตุเจ้าภาคกลางมาปกครอง หนึ่งตนนะก่อนที่จะเป็นท่านเจ้าคุณพระธรรมบุรีตนที่เคยอยู่กับเขาเนี่ยแล้วก็ซึ่งน่ะ ตุเจ้าเหล่านั้นเปิดก็มาเปิดก็ได้มีอิทธิพลต่อการปกครองเขาพอสมควร สิ่งง่ายๆที่สุดง่ายที่สุดพอวัดพระธาตุเขาหันศิลปะ ของภาคภาคกลางเข้ามาอยู่ในวิหารหลายอย่างบอกว่าเสาวิหาร บอกว่าลายตั้งหน้าลายหน้าบานตุเจ้าตีมีตึงลายไทยผสมลายเมืองสู่หน้าสู่นันที่หน้าวัดหลวงไม่พอไปเยงพอดีๆนะครับนะมีตึงตึงไทยตึงกลางอันนี้คืออิทธิพลของตีตุเจ้าเข้ามาอันนี้ผมอยากจะปิ๊กเข้าไปถามท่านประเด็นท่านเจ้าท่านท่านพระครูซึ่ง